มาแกะ ดูบล็อก ดูบล็อก เนี่ย แกะดูบล็อก บล็อกไอเนี่ยเป็น บล็อกไอ้นี่มีขาไอ้นั่นน่ะ มันต้อง ออกอย่างนี้ป่ะ เออใช่ใช่ นี่อ่ะกล่องแดงสั่งจาก ลาซาด้า มา สี่ร้อย หกสิบบาท หนักไหมหนักตึ๊บเลยเออ สี่ร้อยหกสิบบาท ว้าว เนี่ย เนี่ย
ยี่สิบตัวยี่สิบชิ้น
ยี่สิบชิ้นยี่สิบสี่ชิ้น
อ่า เนี่ยมีไซส์ของมันเนี่ย
อืม แก้วแก้ว อืม
ปรับได้ซ้ายขวา
ใช่ พอดีอยากได้พอดีวนจะเอานานนั่นแหละพอดีไปเห็นมัน ช่วงราคาถูกก็เลยสั่งเลย ปกติมันก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ตัวนี้ บางชุดก็เป็นพันบางชุดก็ เอ้ย ป่าเปล่า
วางนี่เลย
บางชุดก็ เจ็ดแปดร้อยอยู่นะ มันต้องมีชุดต่อดิ
อ่า
ไหนขอดูนี่หน่อย เออมันต้องมีชุดต่อ เฮ้ยไม่ใช่นี่มันเป็นหัวนี่ฝั่งนี้ นี่
อ๋อ
เออ
อ๋อหัวเล็ก
<laughs> เออ ใช้ได้ใช้ได้ นี่แหละ อืม นะแจ๋วแจ๋ว โอเคโอเคเลย
อ๋อมีเบอร์ให้เลยเนี่ย
ฮะ
มีเบอร์ให้ด้วยเนี่ย
เออสุดยอด จัดการน่ะ
มีเป็นตัวต่อไอ้นี่
นี่ข้อต่อ
ถ้ามันอยู่ลึก
ใช่ข้อต่อลึก ตัวนี้ก็ต้องเป็นข้อต่อ
อ่า
ข้อต่อหมดเลย แจ๋ว
นี่แบบยาว
แจ๋วแจ๋ว
ถ้าเราไม่เห็น
อืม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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่นี่นี่ ดูมาดูเบ็ดด้วยมาดูเบ็ดด้วยอ้าวเอาแล้วเอาแล้ว ได้การได้การ อ่า ตกปลาไปแล้วดูเบ็ดไปด้วยรีวิวของนี่ ฮึบ นานอยู่ไหมเฮ้ยฮะ
โอ้
เฮ้ย
อยู่อยู่ ได้
เฮ้ย โอ้
ยาก
งานเข้าแล้ว
ไงล่ะ
งานเข้าแล้วลบลบลบปลายลบ ออกไหมไม่ออกดึงตรง ไม่ออกก็ดึงตรง
เบรกให้แน่น ตรงเลย ขาดคือขาด ไม่เป็นไร
ดึง
สายก็เหนียวเหนียว
ไม่เอาเอาไอ้นั่น พันแล้วก็ดึงเลย
ไม้ค่ะ
เอาเอาเหล็กเหล็กไอ้นี่นะพันนะดึงอ่ะ ฮะ เดี๋ยวแพ้ลงไปโอ้ยไม่ต้องดึงไปลงไปเสียเวลาหรอก นี่เหล็กไอ้นี่พันพันพันเบ็ดน่ะดึงเลย มันไม่หลุดหรอก
ปลาด้วย
เหล็กเอาเหล็กพันก่อนนี่เหล็กพัน สายอ่ะ ไม่งั้นมันไม่มามันไม่หลุด มันไม่หลุดถ้าไม่เหล็กดึงอ่ะ
ไม่หลุดเลยด้วยสายเหนียว
เออ
เบรกแน่นดึง
โอ้กำลังรีวิวสินค้าอยู่นี่
ขาดแล้ว
ถูกขาดแล้วเหรออ่า อ่า
ย่าถ้าขาดกับปลาติด
เออ <laughs>
ย่าขาดแต่ปลาติดปลาอะไรนี่
ปลาติดเหรอ
อ่า
โอ้ ตายแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ปลาติด
ปลาก็ติดมาด้วยไอ้นั่นก็ขาดพอดี
สวยอยู่
เออสวยๆอยู่ มาหน้าตัวใหญ่เลย สวยงามเลย กดอ้วน
เวลาไปแล้วหนึ่งตัว งานครับผม
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เนี่ยผลงานนะ
นี่ผลงาน โอ้ได้ปลาเยอะเลยวันนี้
เรียบร้อยไปแล้ว
มีแต่ตัวงามเลยนะ
อ่า
มีแต่ไซส์งามๆเลยวันนี้
ผลงานน่ะ
อืม
ต้องมาฝึกแน่
จัดไปจัดไป
ว้าว
เออ ปลากำลังใสสวยงาม
ล่อก่อน
เฮ้ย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  อยู่
แน่เลย
<laughs> อยู่ป่ะตัวใหญ่ป่ะ ไหนอะปลาโอ้โห โอ้
มาดูมาดูมาดู
ปลา ปลาดุกปลาดุกไอ้ตักดิ ที่ตักไปไหน โอ้โห
โอ้
โอ้โหไซส์ใหญ่เลย
ดึงคันค้างเลย
เออ
คันเล็ก
โอ้โหแก๋วเลยกำลังงามเลยแบบนี้
อ่า
เฮ้ย
โอ้ยรุ่นงามๆเลยอะตัวใหญ่ๆ
โอ้ ย
โอ้โห สวยสวยสวย ตัวเหลืองงามเลยอย่างเงี้ย
ใสสวยใสสวย
กะไม่ตามหามันแม่งก็มาให้เห็นเลยเนี่ย
ว้า
เวลาตามหาแม่งก็ไม่ค่อยจะมาให้เห็นอ่าฮะ
เอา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 กระเพราไป
ไฟไฟไฟมาส่องดิ วัดเอ้ยไฟมาส่อง
จับตัวด้วยจับตัวด้วย
อืมนั่นไฟอ่ะไฟ ฉายอ่ะ
การจับแม่งเลยวะ
เฮ้ย กดหัวลงเหงื่อเลือดมันออก
เออมันน่าจะได้อยู่ ปลาดุกปลาดุก
เปลี่ยนแผนแล้วก็ตกให้เดือนแล้วกัน
เออโอ้มา
กินมากินมา
มาให้เปิดกล่องสินค้ากลายเป็นมาดูเบ็ด
เมาอ่ะ ไม่มีพ่อยืมเลย
ครีมไม่มีด้วย
อืมสวยงาม อ้าว
ใส่แข็งมา
แฝงมาใส่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เปลี่ยนแผนไหมกัน
เดี๋ยววันนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ก็เพิ่งได้ในตัวเดียว
ตัวเดียวเนี่ย
ก็ตกไส้เดือนแค่อันเดียวคันเดียว
โอ้
ขนมปัง เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเรื่อยเป็นเดือน
ตกสวายกัน
ตีไส้เดือนด้วยสิ
ตกสวายกัน
จะได้ปลา หลายๆชนิด
วันนี้เราเจอไส้เดือนไปแล้ว
อ่า
คันคันคันรีมาตกข้างหลัง
โอ้งาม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 
พอตกสวายสวายเข้าแล้วหงอยนะจะบอก
<laughs> งามงามงาม
เสียโอกาสนะ ถ้าสวายเข้าอ่ะ
<laughs>
คุณเลือกเอาจากตัวเล็กหรือตัวใหญ่
บรรยากาศน่านน้ำมาให้ดูบล็อกกลายเป็นมาดูปลา เออเอา อ่ะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ